เอาหนูบ่อิน
หนูของแบบนะ
มันใหญ่เด้อ้าย
ลองเบิ่งก็ได้แล้ว ใส่ปลาก็บ่ได้ปลาเฮ้ ใส่ยังไงเว้ย
โอ้ย
มองอันนี้มองจักเซนน่ะ
อินเฮ็ดหยังอ่ะ
ฮะไม่สั่งมอง
เอาหนูบ่อิน
ฮะ
เอาหนูบ่ หนูเนี่ยของแบมเนี่ยมันใหญ่เด้อ้าย
เอาหนูบ่
สร้างว่าแล้วนอกบ้าน หนูหยังอ่ะ
อยากฮู้บ่ แล้วสิเอาบ่ล่ะ
หนูของแบมนะ
เออ
งั้นก็ลองเบิ่งก็ได้แล้ว
เอาอีหลีบ่ เชีย
ไม่หยัง
หนูใหญ่
สำดา
สำดาข่อยเลยนี่เอาบ่
ปะ
เอาบ่ล่ะ
เอา
มาตามมา
จ้า
นี่บักอินมันไปใส่ บักอิน
หนูจ๋า ใส่เนาะ ขอหน่อยขาวเนาะ ไอ้จับนะดีๆ
หนูจ๋า จับ หนูจ๋าจับให้แน่ ขาวห้อม บักอินบักอินมึงนอกใจกู บอกมึงตายไปแท้มึงนอกใจกูเฮ้ยบักอินมึงละเมอหาอีไหนวะหันนี่
ขอหน่อยขาวเนาะ
กูถีปะนี่มึงยังหลับร้องได้อีกบอกเหรอ มึงนอนนอกโมงไปเลยเด้อมึงได้ข้างขึ้นมาเด้อบักอิน มึงตื่นขึ้นมาเดี๋ยวกูทำมึงตายบักฮะ
ไอ้จับนะดี
แต่บอจ้าไออิน
ๆจับจ้า
มาเห็ดเองหมดเลยได้นี่
บ่
บักอิน ไปเอาหนูกันบ่ หนูหลายคักงวดนี่ บ่มีแต่ตัวใหญ่ๆอวบๆมันคัก
ไออิน หนูอีหยังอ่ะ
โอ้ยไปไปไป
เอาหนู
ต้องถ่ายเลยนะไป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 
หนู บักอินมึงนอกใจกูเหรอฮะบักอินหนูอีหยัง
โอ้ข้างอีหลีเนาะนี่แต่อวบขาวๆเท่านั้นเลยแห้งทอดออกมาเนี่ยขาวโบ๊ะเลยว่ะ
แม่นบ่
รับรอง มัน
แห่งมันแห่งมัน
มื้อนี้ขอกินนะเด้อ
บักอิน
จ้า
มึงนอกใจกูเห็นบ่ มึงมาหาอีหนูอีหนูอีหนูคนนั้นมันเป็นแม่ยิ่งคนไหนมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะ
อย่างวะ
มึงหูบ่นี่ฮะกูตามมึงมาตั้งมือแล้วฮะมึงจะจ่าเลยวันนี้มึงเรียกมาหาอีหนูคนไหน
หนูยัง
แม่ยิ่งคนไหน
มันหนูยัง
คนไหน
ตำอะไรมึงชูแล้ว
มึงจะไปใส่ บอกกูมาเดี๋ยวนี้
ไม่โอ้ยอย่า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 
ได้ มาเดี๋ยวนี้บักอิน ไปใส่ไป
มันโมเมนต์มันโมเมนต์
ยังวะ
ไอ้บัวไหล
อ่ะ
อันไออินน่ะเราแล่นหนีปีใหม่อหย่างเราปีใหม่ตีไออินให้หยังอ่ะ
ก็พี่ไม้นั่นแหละคิดว่าอินน่ะไปหาหนูปากแดงแต่ที่ไหนได้อ่ะเป็นหนูนี่เป็นหนูนี่ เนี่ยหนูขาวๆอวบๆมันๆเนี่ยคือหนูนี่แหละ
หนูนี่
แมน
โอ้ย ข่อยว่านะ ไออินเนี่ย ตายย้อนหนูอีหลีเลยอ่ะ
ยังว่าอยู่
ไม่
มาแล้ว
มันคนละหนูมันคนละหนูแล้วไหม
คนละหนูใส
โอ้ โอ้ย เอาอีหยังบ่เอาเอาหนู ไอ้อินเอ้ยตายย้อนหนูคักๆเลยว่ะไอ้อิน
มีคนตื่นไปเนาะ คือตื่นสวยกันแท้ ตื่นไป คือตื่นสวยแท้
โอ้
โอ้ย
ย อุ้ย เนาะ
พากันเห็นอย่างอยู่คือตื่นสวยแท้เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยตื่นแล้วแต่ว่ายังไม่ทันได้ลุก
เสียจังหวะเบิด คนกำลังล้างหน้าไก่อยู่ไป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 
แม่น
เอ้ยพลอย เอ้ยพลอยเลี้ยงไก่ไว้ในเฮียนติ ก็ได้ล้างหน้าไก่
โอ้ยบ่ต้องฮู้ดอกคันอยากฮู้นั่นว่างๆอ้ายสิไปล้างให้เด้อว่างๆอ้ายสิไปล้างให้เด้อ
อยากหัวขาดติ
ไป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 ยังเด็กหน่อยอยู่บ่ต้องหูดอก
โอ้ก็ข้อยอยากฮู้ มันคือหยัง
ก็บอกอยู่นี่ว่ากำลังล้างหน้าไก่อยู่มันก็คือคนนั่นล่ะตื่นเช้ามามันก็ต้องล้างหน้าตัว
แม่น เออ มาแต่เจ้าไม่ยังนี่มาหาไอ้สองคนจะเศร้าเลยเนี่ย
อ๋อ ป้าเอียดนั่นล่ะให้มาตามเจ้าไปซอยเกี่ยวข้าวนาเราอยู่พุ่น
อ๋อติ
ไปแม่เราถ่าอยู่พุ่น
เออไปก็ได้กัน ไอ้พลอยเดี๋ยวเที่ยงแล้วนี่เอากับเขาไปส่งง่ายน้ำเด้อ
จ้า
บ่แล้วดอกกู ยังค้างอยู่เลยนี่
พลอย ล้างหน้าไก่คือหยังอ่ะ
โอ้ยยังเด็กหน่อยอยู่เดี๋ยวมีผัวเดี๋ยวก็หูเองดอก ถามสั่นตามสิเอาสิหลาย
เป็นหยังมีผัวเหรอค่อยสิรู้
หอนๆเลย นี่
โอ้ อ้าย
ไอซอนคือสิมักหมกปลาซิว
แม่น เอื้อยเฮ็ดสุดฝีมือจังซี่มีเทิงผักเทิงพริกแล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆไอ้ซนมักแท้ๆแต่ว่าอ้ายเลานี่ก็ขยันเนาะเฮ็ดได้ซุอย่างเลย
ก็ว่าไปเห็นแบบนี้นะเพิ่นน่ะมักเฮ็ดคันเพิ่นได้เฮ็ดได้เพิ่นสิเฮ็ดบ่หยุดเลยเพิ่นสิเฮ็ดบ่หยุดเลย ขนาดหลับๆอยู่เพิ่นก็ปลุกขึ้นมาเฮ็ด ขนาดเข้าห้องน้ำเพิ่นก็เฮ็ดแหม
ขยันอีหลี เป็นบุญของเอื้อยอีหลีเลยที่ได้ผัวดี
ไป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 เดี๋ยวเพิ่นสิหิวตาลายแล้วไปไป
ใส่ต้นนี้
น้ำมาแล้วค่ะ
เออ
ชื่นใจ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 
ขอบคุณครับป้า
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
โอ้มาแล้วบ่ มามีหยังกินแน่ล่ะ
มีหมกปลาซิวน้ำพริกแล้วก็ผักจ้า
ปาดมีแต่แนวปิดแซ่บอ้ายสิกินให้เบิดเลย
กินให้หลายๆได้อ้ายคืนนี้สิได้มีแห้งเฮ็ดยามเดึก
โอ้ยอีหลีวะ
กะสั่นเมื่อก่อนเด้อไอ้ส้น ข่อยจักผ่าไว้สิไปตาก
อย่างดีๆเด้ออย่าไปไก่ควายเด้อมันจะซีดเอาได้เย้
ก็ว่าไป
อุ้ย เฮ้ยเลยา อันกินอย่างเงี้ย ไปมันเป็นกินห่อหมกที่นะ ของข้างคืนนี้นี่กินจังสิมันเสียแล้วไอ้ว่ากินไม่ได้หรอก
เป็นอย่างล่ะ
โอ้ยกินแห้งปะนี่นี่กินบูดนี่เลยยา กินไม่เสียแล้วเสียแล้ว เอาจังสิเดี๋ยวไอ้สิกินแทนซะ เลยานั่นยังเป็นเด็กน้อยอยู่กระเพาะมันสิรับบ่ได้เดี๋ยวท้องเลยาเสียได้เดี๋ยวไอ้เนี่ยสิเป็นผู้รับกรรมนี่ไว้แต่ผู้เดียว
อีหลีติ
โอ้ยไอ้หลีล่ะเนาะเนี่ยไอ้เฮ็ดเพื่อเลยาเลยเด้
ไอ้ส้นนี่ก็หักน้องเมียเนาะ คันสั้นคอยกินแต่น้ำพริกกับผักก็ได้
จ้า ไอ้มาไอ้เบิกกันนะ
ไอ้ส้นบ่เหม็นติ
เอ้ยเอ้ยเร็วยา ยังเหม็นเลยกินไม่ได้อุ้ยเหม็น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 เอ้ยกินไม่ได้เสียมันบูดแล้ว แต่ว่าพวกพี่จังดอกเพื่อเลยานี่ ไอ้กินได้
เอ้า อยากกินก็กินโลด
บ่กินจะเสียดกู คนยังอยากกินข้าวอยู่กูสิกินให้เบิดเลยนี่ละของมัก เอ้า ด้วย
Oh no!